ตัวเท้าพายกระปุกกระต้าสิไปซ้ายบาทนี่
ผู้ที่พาลูกหลานไปเบิ่งเห็ดนี่มันฝนตก2 มื้อ 3 มื้อมันออก
พาไปเบิ่งเห็ดด้วยลูกหลานไปสองตายายเข้าไปเลย พูดแหละลูกหลานตามไป
มาเบิ่งปลาอย่างเขาก็ปลาคกย่างเนี่ย
หาเนี่ยยากในกินคำมาลูกหลานเอ้ย
หน้าที่ออกแล้วลูกหลานเดี๋ยวเบิ่ง
น่าสิออกแล้ววะตามไปเลยทุกคน
ฝนตก3-4 มื้อเรื่อยๆกัน ดินชุ่มดินตื้นขึ้นมา
ดินซุ่มเพชรก็ออก ฝนตก2 วัน 3 วันติด
มาแต่ป้าหมองเก่าเขาเนี่ยลูกหลาน มาเบิ่ง น้ำกัน หาเบิ่งดูยาเห็นบ่ ออกไป มาเบิ่งดูแล้วนั่นละมันเคยออก ปลาย่างเอง
พุ่นป่ายางใหญ่พุ่นเลยทุกคน พุ่นละข้ามป่ายางนี่ไปพุ่นเลยถึงป่ายางใหญ่พุ่นเลย
ย่าง หาแนวไปเคลียร์กันผู้ตาบ่ดี ลูกหลานมาหาโอ้แม่นอีตัวลูกหลาน
เห็นออกไหมพ่อ
นี่ไหม
ปลาตัวทุกคน
ที่ตัวมันลอยออกก้อนพ่อใหญ่แต่โอ้ย
ลงออก โอ้ยบานเลยทุกคนเอ้ยเมื่อวานพอดี
แกงกง นี่ลูกหลานมึงดู
พ่อ เอ้ยจัดการเลยปู เห็ดทานนะคะทุกคน
มึง
เห็ดทาน มาเก็บเห็ดทานเด้อทุกคนปลาตัวนี้ก็ติดอยู่พ่อ
คือเก่าแหละ ดูแค่นี้ลูกหลานปาด
<laughs> เก็บเห็ดมันเลยเอาเลยเอาเลย
มุ นอันนี้ขึ้นมา
เพิ่งวานพอดีเก่งเนาะพ่อเนาะ เมื่อวานนี่ก็
นี่ไก่มาตะแกงดีอยู่
เจ๊น้อยเพิ่นก็มาแล้วบ่ทันออกว่าซั่น
โอ้ย
เบิ่ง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 ่ทุกคน
แม น ลูกหลานเอ้ยแล้วมุนป้าเป็นภูพีวีอยู่
มันเลยทุกคน บ่ยังหายากว่าซั่น <laughs> บานผู้วูผู้วิ่งอยู่แล้วปุ้นปูกระโปงอยู่พ่อ ปลาตกผู้วูผู้วิ่งอยู่
กำลังดีลูกหลานกำลังดี
กำลังดีบ่พ่อ
กำลังดีกำลังดี
ตัดดันตีนไปแล้วพร้อม เกี้ยงอยากได้ดอกตู่มาเก่งนะพ่อเนาะเก่งใส่ใบติ้ว
โอ้ยคักทำนี่คักแม่
โอ้ยเบิดเท่านั้นเลยสุดน้ำ
แกงอยู่
ชวด
ดอกกบ
เก็บเลยทุกคนมันเลย <laughs> เอ้ย
มันตา บ่ดีบ่ใครเห็นได้ลูกหลาน คนกำลังกูพูดพูดอะไรเนี่ย ก่อนี่ไหม มึงเนี่ยเอาไม่ออกกัน
อันใบอันนั้นจะปิดใบอันนั้นปิด
หมุนอยู่ในใต้ดินพุลุบิเลียอยู่นี่
คนดูดอกอันบานพูพูอยู่3 ดอก4 ดอก
แม่นมันเลยลูกหลาน
แม่นหมดเลยเฮ็ดเนี่ย
โอ้อันนี้ ไปแล้วอันนี้ ให้เพิ่นเป็นเสียอันนี้ เพิ่นนี่ เอ้ย
<laughs> เปิงเงิงปังงางอยู่ปู่ว่ะพวกน้องทุกคน แดด
นี่แม่นเบิด
แม่นหมดเฮ็ด
ลูกหลาน
ดอกบุรุบเริ่มเลยบาน ดอกบาน พี่ก็ยังป้าทองอันสามอัน
แม่นบ่ได้สุดยาเลย
แม่นเบิดเลยป้าตัวบานผู้คงวึ่งอยู่ทุกคน
มันลอย ลอยออก
อันนี้มันเห็ดดินไหมพ่อ เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดทาน
เห็ดเดียวละ
จุ่ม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 ติดติดกันเลย เห็นไหมพ่อ
เออ เห็น
<laughs> ตาไม่เห็นหุงเห็ดก็ว่า เห็ดเอ้ย อย่าบกหลายเด้อก็ว่า จัดการไอ้กุ้ง จัดการเก็บเห็ดเลย
โอ้ย บอกแม่มานี่ ไม่ว่านี่ เนี่ย โอ้ย เจ็บแล้ว บอก
มากับใครลูก มากับใคร
เก็บ เก็บ เก็บ
ไหนแม่ล่ะ แม่ล่ะ โอ้ มาเลยพูดแถวนี้ยายเอ้ย ออกเจียบเดิด เห็ด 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 เห็ด
เปิดเบิ่งน้ำมันนี่
แต่ดอกบางใหญ่ทุกคน เบิ่งนี่ก็ดอกงามๆ ทุกคน เออ นั่นแหละ เก็บเลยลูก เก็บเลย เนี่ย ยังมีอยู่
นี่เว้ย
เอ้ย บานเพลิงเพลิงอยู่ทุกคน
โอ้ เนี่ย
โอ้ มีแต่ดอกใหญ่
เอาแม่นขึ้นมานี่มันหันไปใส่
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปิดมาเลยสองดอกบักใหญ่ๆ
เอาเบิ่ง โอ้ย ปาดเอาสิแหละเปิดปวด
ดอกใหญ่ไหมลูก โอ้ย แน่ๆๆๆ ดอกใหญ่เลย
เออ
ทุกคน บานผู้วู้ผู้วึ่งอยู่นี่นะ โอ้ย เมื่อวานผู้ดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย เมื่อวาน
วันซืนผู้ดี โอ้ย เข้ามาเบิ่งบัดบ่เห็น
เออ โอ้ย เอา
เก็บเอาเลย เก็บเอาเลย นั่นล่ะ เก็บเลย สองหลาน เออ ดอกบลูเริ่มทุกคน ทุกคนดอกใหญ่ๆ เอาเลย เออ ดอกบลูเริ่ม เออ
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 เบิ่งแน่นะ
เออ
ยังหากะหามุ้งนี้แหละ
โอ้
เบิ่งดู โอ้โห โอ้โห พี่เอาจุ่มนี่นะยาย
เปิด กอ เออ กออยู่พี่บ่
ปาตุ เออ
เอา เอา เอา
เออ ออก
ทั้งวัน เออ เดี๋ยวเอากุ้ง
พึ่งมาอยู่อันนั้นออก เป็นทุ่มเป็นทุ่ม
ใส่มันใส่มัน โอ้ย ใส่กระต่าหนึ่งเหรอ
ตาเลย ทำสิแกง มันดอก โอ้ย มื้อวานผู้ดี วานซืน
กุ้ง
บัดครั้งนั้นมันบ่ได้ออกใส่ยายฉันนะ วานเนี่ยก็เข้ามาเคลียร์
บ่
วานท่านออกมันบ่
ทางนั้นมันยังบ่ทันออก
ออกมาเช้านี่ บ่
วานนี้
เอาไปนั่งผักเขียว เอาวันเขียวมา
มันเอากำลังแกงตุ่มๆ เนาะ อันนี้มันบานตุ่มๆ คือดีแซ่บ ไป
นี่
โอ้ย กระดัก
กระดักกระเดียน ไข่แกงแซ่บๆ กับข้าวให้เที่ยงเนี่ย เที่ยงให้บ่
อันนี้เห็ดขี้กระดักยังกินได้ไหมพ่อ ได้แล้ว
โอ้ย นี่
แซ่บบ่ อันนี้จะมีขี้กระดัก แกงแซ่บห่วยๆ แล้ววะ ป้า ทุกคนมีแต่ดอกงามๆ ดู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  ใบมันนั้นมันปิด ใบยางมันปิด
กระเดียน
โอ้
กระเดียน กระเดียน
เนี่ยนะทางหน้าพี่พ่อ กำลังออกเห็ดกระดักอะ
ค่อย
ค่อยเกี่ยเอาได้มีแต่ดอกน้อยๆ
เห็ดขี้กระเดียน
มันเห็นเจ้าได้เด้
ตอนนี้สิได้ลาลูกลาหลานก่อนเด้อลูกหลาน มันจะยาวไปเนาะ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟซีทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ อันนี้บรรยากาศป่าเห็ดนะคะทุกคน รีวิวอัปเดตให้ลูกหลานได้ดูรอบๆ แต่มันมืดหน่อย มันมืด บรรยากาศเนี่ยรอบ อันนี้ไม่ใช่ป่ายาง ป่ายางทุกคน เห็ดออก ทางพุ้นจะเป็นคลองน้ำทะเลเราเลย ลุยเห็ดต่อลูกหลาน เจอกันใหม่นะคะ ทุกคนได้ทั้งเห็ดถ่าน เห็ดขี้กระดักนี่แหละของเรานี่เต็มเลยทุกคน สิแกงแซ่บๆ นะคะทุกคน เห็ดอันนี้ อันนี้เขาสิเรียกเห็ดขี้กระดัก บัวกินได้ แกงก็คือสิเห็ดเฟืองทุกคน